สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ ก็เป็นข่าวดีกันอีกหนึ่งอย่างนึงนะคะ ก็คือฉลองแชมป์ เอ ดับเบิลยู ซี นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือไทยแลนด์ได้แชมป์ไปนะคะ โดยจะมี จี เอ็ม จะแจกฮีโร่ ห้า ตัวฟรีนะคะ โดยให้เลือกรับฮีโร่เพียงแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะคะทุกคน อ่ะโอเคค่ะ เรามาดูตรงกิจกรรมกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ เพียงง่ายๆนะคะ เพียงแค่ล็อกอินนะคะ อ่า ตรงไหนเนี่ยทุกคน กิจกรรมเยอะไปหมดเลย อืม ฉลองแชมป์ตรงนี้นะคะ เพียงแค่ล็อกอินไปนะคะ ก็ให้มันครบเจ็ดวันนะคะ ก็จะได้ นี่นะคะทุกคน ก็จะได้ เป็น วันที่สองก็จะได้เป็น skin ที่เหลือ skin วันที่สามก็ลูกแก้วก็คือเอาไปสุ่มก็สามารถแลกรับ skin อะไรได้นะคะ เผื่อโชคดีฟุกได้ลูกแก้วสีแดงไปนะคะ อ่ะโอเคค่ะ นี่นะคะ ก็ login ก็ชิ้นส่วนฮีโร่สิบอัน แล้วก็ ทุกคนคือเนี่ยนี่นะคะนี่ เขาเราอะแล้วก็วันที่เจ็ดนะคะ ก็จะได้ตาอัญเชิญฉลองแชมป์ เอ ดับเบิลยู ซี นะ คือเราอะไปอ่านในคอมเมนต์เพจมานะคะ ทุกคนว่าเนี่ย แชมป์โลกทั้งทีแจกแค่นี้เองเลย ก็ต้องรอดูกิจกรรมต่อไปนะคะว่า จี เอ็ม จะมาแจกอะไรนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่ได้ลูกแก้วนะคะ ก็สามารถเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราเพิ่งเข้าเกมนะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราปิดไปก่อนนะคะ ก็สามารถเอาไปแลกตรงนี้นะคะ ตรงลอตเตอรี่ค่ะ ทุกคนกดเข้าไปเลยนะคะ ก็จะเจอนี่นะคะ ลอตเตอรี่สีแดงๆนี่นะคะ แลกไปเลยค่ะ ตอนนี้ยังเรายังไม่มีลูกแก้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแลกลูกแก้วมาสุ่มสักสองสามลูกกันดีกว่านะคะ ทุกคน ใจเย็นนะคะ คอมสเปคไม่แรงค่ะทุกคน <laughs> โอ้โห ตัวนี้นะคะ ทาชินี่ เขาบอกว่าไม่ค่อยแรงนะคะ ก็จากที่ลองดูดูมาแล้วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ทุกคนยังแบบไม่ค่อยว้าว อ่ะ โอเคค่ะ มาอยู่ที่ประเด็นของเรากันดีกว่านะคะ ทำนานทายาทมังกร ตื้อตื้อตื้อนี่นะคะ กดไปเลยค่ะ ตรงร้านค้าเพชรนะคะ คือเบลอเบลอสมองเบลอนะคะ กดไปเลยค่ะ สามลูก นี่ เดี๋ยวลองสุ่มดูนะคะ ว่าถ้าทุกคนล็อกอินแล้วโอกาสสุ่มจะได้มีประมาณเท่าไหร่นะคะ กดไปเลยค่ะ สุ่มหนึ่งครั้ง แต่คิดว่าอันเนี้ยเป็นไอดีไก่น่าจะแบบออกของดีหรือว่าของไม่ดีก็ลุ้นๆกันไปนะคะทุกคน ค้างดูแบบดูค้างแบบเหมือนจะให้ความหวังเราอะทุกคน อ่ะ กดไปอีกลูกนึงนะคะ ตืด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  โอ้โหชิ้นส่วน skin หีบทั่วไปเหมือนเดิมนะคะ อ่ะลูกสุดท้ายนะคะทุกคนตึ๊ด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 คิดว่าทุกคนคิดว่าจะเป็นอะไร อ๋อชิ้นส่วน skin เหมือนเดิมนะคะก็ง่ายๆนะคะเพียงกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะก็ รับ skin เอ้ยรับฮีโร่ฟรีไปเลยนะคะขอบคุณที่ รับชมกันจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ